จ่ายเต้าใดก่อ 49,999 บาท
49,999 บาท เอาไปขับเลย
แล้วผ่อนงวดแรกคือ
มกรา
จะเอากันเนี้ย สวัสดีครับทุกคน วันนี้อ้ายติ๊กจะมาผ่อรถใหม่ จะมาออกรถใหม่ นี่ <laughs> ทุกคนมาช่วยเลือกหน่อยนะครับ ว่าเฮาจะออกกันใดดี ตอนนี้มาถึงโชว์รูมเปิ้นละ <laughs> ตี้โตโยต้าล้านนา สำนักงานใหญ่อยู่ตี้สี่แยกข่วงสิงห์ ติดกับสหพาณิชย์ คันนี้งาม คันนี้งามนะ คันนั้นเหมาะ คันนั้นเหมาะ เหมาะ เหมาะ อันอย่างไหนอย่างเนาะ รีโว่ รีโว่ คันเนี้ย คันเนี้ย เปิงใจ๋ คันเนี้ย จะเอาคันนี้ครับทุกคน โอ้ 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 เปิ้นหยังล่นมาตรงนี้ เดี๋ยว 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 ใส่แมสก่อน <laughs> มาละ เดี๋ยวก่อนทุกคน
โอ้ สวัสดีครับ โอ้ ผ่อรถครับผม
เนี่ย จะเอาคันนี้ จะเอาคันนี้
โอ้ โอ้ เดี๋ยวเข้ามาผ่อตังในเลยดีกว่าครับผม วัดไข้ก่อนนะครับผม
ไข้ก่อนนะครับ
คันนี้ก่อน
คันนี้เลย
อ๋อ คันนี้มันก่อนครับ
โอ้ ยังหล่อแต๊คันนี้ครับ
มาดูด้านหน้าก่อน ตะกี้ดูก้าด้านหลังนะครับ มาดูด้านหน้าครับผม
โอ้ ตะกี้หันตังหลังก็ถูกใจ๋แล้ว
แม่น คันนี้เปิ้นฮ้องว่า Revo Z Edition แต่งมาเรียบร้อยละ แบบนี้เลย
แบบนี้เลย ครับ อันนี้เราซื้อได้แบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับ ราคารถเดิมๆ คือ 692,000 บาท
ราคาตี้ยังบ่แต่ง
แม่นครับ
อันนี้แต่งแล้ว
แต่งแล้วก็ราคาเดิม
ราคาเดิมแหมโอ้
แม่น ครับ
มีอะหยังบ้าง
โอ้ มาดูนี่ครับ มีสเกิร์ตครับ มีสติกเกอร์ลายนี้ติดมาหื้อตวยนะครับ นี่มาดูด้านนี้ครับผม มีล้อแม็ก ล้อแม็กนี้ถ้าใครได้แบบลายงามๆ ก็เลือกได้ครับผม
เลือกได้แหม
แม่นครับ
ราคาเดิม
แม่นครับ มีสเกิร์ต มีพร้อมสติกเกอร์ด้านข้างนี่ครับ
ครับ
แล้วมาจนถึงด้านท้าย ด้านท้ายเขาก็แต่ง
อันนี้คือ Hilux Revo
Z Edition
Z Edition
ครับ
อันนี้คือสี่ประตูนะครับ สี่ประตูครับ ทุกคน
ตังในก็กว้างขวาง
ตังในกว้าง
ลองไปนั่ง ขึ้นไปนั่งดูได้ครับ
โอ้
ได้ก็กว้างกว่าครับ
กว้างนะตังใน
แม้กระทั่งด้านหลังก็กว้างนะครับ มีป้อแม่ปี้น้องก็นั่งไปตวยสบายเลยครับ
โอ้ อันนี้เปิงใจ๋ ครับ แต่นี่คือแบบขนของขึ้นเขาไปแอ่วดอย
ได้หมด
แล้วก็มีคนนั่งไปโดย สี่คนนี่นั่งสบายสบายเลย
สบายเลยครับผม
จะเอากันเนี้ย
โอ้ เดี๋ยวผมแนะนำให้ไปทดลองขับก่อนบ่
ทดลองขับ
ไปก่อน
อ่ะ ไปกะ ทดลองขับก็ไป คือตังในคือแบบเป๋นระบบไฟฟ้า
ใช่ครับ
ตึงหมดเลย ตึงเลื่อนเบาะเลื่อนอย่างตะกี้ลองเลื่อนละ เปิงใจ๋แต๊ หน้าจออย่างนี้ก็คือเป๋น ครับ เป๋นภาษาไทย
ครับ
เป๋นภาษาไทย เปลี่ยนภาษาก็ได้
ก็ได้ครับ
กำเมือง
กำเมืองก็มี
ฮะ อู้แต๊
อู้เล่น
อู้เล่น สามารถขับได้แบบขับเมินๆ ได้เลยนะ ขับขึ้นเขาขึ้นดอยนี่น่าจะสบาย
ใช่ครับ
เกียร์เปิ้นแบบเป๋นเกียร์ได้แบบว่าอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
เกียร์ D อย่างเดียวเลย ขึ้นเขา
ครับ
ไปไหนได้หมดเลย ไปในเมืองเลย เขาบ่ต้องเปลี่ยนละ
ถูกต้องครับ ถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป๋นแมนนวลก็ได้ อันดับแรกก็ตบมาด้านขวาก่อนนะ อันนี้ติ๊กลองได้เลยครับ
ตบมาขวา แล้วสัญลักษณ์ เป๋น S
ครับ S SC นี่คือตอนนี้เป็นเกียร์ C เนอะ
ครับ
สมมติว่าอ้ายติ๊กอยากลดเกียร์ เชนเกียร์ลงมา อ้ายติ๊กตบลง
ตบตรงไหน
ลงด้านล่างนี่ครับ
ตังลุ่ม
เหลือ 3 ละก็
สะดวกดีนะครับ ก็ออโต้ก็ได้ ใค่ธรรมดาก็ได้
ขวาไปเลยครับผม ขึ้นตรงนี้ครับ ขึ้นซ้ายมือครับ
โอ้โห ทดลองเบรกครับ ทดลองเบรก
อ๋อ เกือบบ่ตันครับ
เกือบบ่ตัน แต่ตัน เออ ครับ แล้วก็
ครับ
ไปทางขวาเนาะ
เออ เปิ้นปี นั่นก็กลับรถได้ก่อ กลับได้ก่อ ตอนถอยเข้าเกียร์ถอยก็มีกล้องส่องไปข้างหลัง
อ๋อ นี่ถอยก็มีกล้องหลังหื้อตวย
ครับ
โอ้โห โอเค แต่ตะกี้ไปเทสไดรฟ์มา ครับ เปิงใจ๋ อ๋อ จะเอากันเนี้ย ตึงจะเอา
เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันก่อนดีกว่า
โปรโมชั่น
ครับผม
โปรโมชั่นก่อนก็ได้
จะถามอ้ายติ๊กกำว่าอ้ายติ๊กอะมีรถเก่าอยากเทิร์นก่อครับผม
เอามาเทิร์นได้ตวย
เทิร์นได้ทุกยี่ห้อครับ ของเรามีบริการทางโตโยต้าชัวร์ อยู่ที่บริษัท
ยี่ห้อไหนก็ได้เลยบ่จำกัดว่าต้องเป็นโตโยต้า
ทุกยี่ห้อ ใช่ครับ
แก่ๆ เฒ่าๆ
ได้หมด
ก็ได้หมด
ครับ
ราคาดีก่อ
ดีมากครับ
ดีตวย
ครับ สมมุติว่ารถคันเก่าเฮาตี๋เทิร์นได้สักแสนเนาะ อ้ายติ๊กเจียดมาสัก 49,999 บาท เอามาดาวน์ แล้วก็เอารถไปขับเลย แล้วก็ค่อยผ่อนปีหน้า
จ่ายเต้าใดก่อ
49,999 บาท
49,999 บาท
ครับ
เอารถไปขับ
เอาไปขับเลย
แล้วผ่อนงวดแรกคือ
มกรา ครับ มกราปีหน้าเลยครับ
ได้ ได้เลยครับ จะเอาคันนี้เลย
ครับ
เนี่ยใดครับตอนเนี้ย
เบื้องต้นนะครับ มัดจ๋ำเลย 5,000 บาท
มัดจ๋ำ 5,000
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็เตรียมเอกสาร
เตรียมเอกสารเลย
แสดงรายได้ครับ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะครับ ถ้าเป็นอาชีพเกษตรกร เขาก็จะมีเล่มเขียว เขาเรียกว่าทะเบียนเกษตรกร แล้วก็สมุดบัญชีธนาคาร
ถ้าค้าขาย
ค้าขายก็ถ้าเป็นที่เช่าแผงลอยก็ต้องมีสัญญาที่เช่านะครับ แล้วก็หรือว่าบิลการซื้อขายของครับ
ครับ ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศบริษัทก็
ครับ ใช้ใบรับรองเงินเดือน
ใบรับรองเงินเดือนอย่างเงี้ย
ครับ หรือว่าสลิปเงินเดือน
สลิปเงินเดือนอย่างเงี้ย ก็
ง่ายๆ เลย ง่ายมากครับ
โปรแฮงออกรถง่ายได้ทุกอาชีพนะครับฝากไว้ตวยก่อนแล้วกั๋นตี้โตโยต้าล้านนาเนาะ
แม่นครับ ครับ
โอเค ครับ เดี๋ยวอ้ายติ๊กจะไปผ่อตังหลังกั๋นแหมกำ ไปอู้กั๋นตังหลังกำ ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ